สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์ข่าวดังค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะบอกเลยว่ามีประเด็นเด่น แล้วก็มีประเด็นที่แบบว่า exclusive ในวงการบันเทิงมากมายเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องยกให้เธอคนนี้นะคะ เป็นตัวแม่ สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะสำหรับการแอลการจีบชอบก็บอกชอบไปตรงๆนะคะสำหรับคุณนุ่นนะคะที่ออกมาประกาศบอกว่าฉันชอบคุณเบิ้ลปทุมราชมากๆนะคะ ชอบในลักษณะของแฟนขอจีบเลยค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะโอ้โหเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเดือดมากๆเลย เพราะว่าคุณนุ่นเนี่ยได้มีการไลฟ์สดกับคุณนิกกี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าโอเค ยืนยันนะว่าฉันชอบเบิ้ลจริงๆ ฝากให้นิกกี้เนี่ยไปเป็นพ่อสื่อหน่อยได้ไหมนะคะ แล้วให้คุณนิกกี้เนี่ยไปบอกคุณเบิ้ลอีกทีว่าคุณนุ่นเนี่ยชอบจริงๆ ชอบมากๆ ไม่เล่นนะคะ บอกเลยว่าไม่เล่นค่ะ งานนี้นะคะหนุ่มนิกกี้ก็เลยแบบเป็นพ่อสื่อไปเลยค่ะ มีการไลฟ์สด ติ๊กต็อก นะคะ กับคุณเบิ้ลปทุมราชนะคะ แล้วก็ได้มีการถามคุณเบิ้ลตรงๆว่าช่วงนี้เนี่ยโสดอยู่หรือเปล่า คุณเบิ้ลก็บอกว่าโสดอยู่นะคะ แล้วคุณนิกกี้ก็ได้บอกตรงๆเลยว่าคุณนุ่นเนี่ยชอบคุณเบิ้ลมากๆนะคะ คุณนุ่นก็เลยให้คุณนิกกี้เนี่ยมาเป็นพ่อสื่อให้ คุณเบิ้ลเนี่ยก็เลยบอกคุณนุ่นว่าโอเค น่ารักนะคะอ่าโอเคสวย แต่ว่าขอนัดกินข้าวกับเพื่อนๆก่อนได้ไหมลองคุยกันก่อนได้ไหมเพราะว่าไม่อยากเป็นดูแบบว่าอุ้ยถ้าเราคบไปอะไรเงี้ยแล้วถ้ามีการเลิกกันมันจะดูเป็นตัวตลกของวงเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ในบทสนทนาก็มีการคุยกันมากมาย บอกเลยว่างานนี้คุณนุ่นนะคะ มีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะยังไงนะคะ อย่ายอมแพ้ประจังขอเป็นกำลังใจให้ค่ะเอาละค่ะสำหรับข่าวที่สองนะคะ ถือว่าเป็นประเด็นร้อนมาเลยนะคะเพราะประจำไปสำนักงานก็คือร้อนจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับก่อนหน้านี้ถ้าใครได้เห็นข่าวนะคะระหว่างคุณอีทวงไฟแล้วก็คุณแคทลียาอิงลิชนะคะ แล้วก็คุณปีเตอร์คอปนะคะ ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าอุ๊ยไปดูคอนเสิร์ตมาแล้วก็โดนโกงทำให้ชื่อเสียงเนี่ยเสียหายและส่วนวันนี้นะคะก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันที่สน.ทองหล่อแล้วนะคะ วันนี้คู่กรณีเนี่ยก็มาตกลงกับคุณอีทนะคะพี่แคทนะคะแล้วก็พี่ปีเตอร์นะคะสำหรับเรื่องรายละเอียดทั้งหมดวงเงินกว่าๆเนี่ยที่ออกคุณผู้จัดการหรือหรือว่าคุณคนนี้เอาไปเนี่ยที่ดีลงานข้ามไปต่างประเทศจากคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศเนี่ยประมาณหนึ่งล้านกว่าโดยมีการบอกว่าอุ๊ยเขายังไม่ได้โอนเงินมานะให้ภรรยาของคุณอีทเนี่ยออกค่าตั๋วไปก่อนได้ไหมรวมๆแล้วก็ประมาณล้านกว่าบาทค่ะแล้วก็วันนี้นะคะตอนจบสัมภาษณ์ก็มีซีนนะคะขอขมาลาโทษกันด้วยนะคะแล้วก็จะมีการชดใช้อย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าขอไปบวชก่อนนะคะจะเป็นไงนั้นไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดเป็นหลักแล้วกันแล้วใครจะเสริมอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยครับ มันทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากการที่เราไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปนะครับซึ่ง เราก็ทุ่มเทกันเต็มที่นะครับแต่ว่าพอเรากลับมาเนี่ยเราเริ่มได้ยินข่าวลือหลายอย่างนะครับอย่างเช่น เราเบี้ยวงาน อย่างเช่นพี่อีทเนี่ยโกงเงิน สองจุดหนึ่ง ล้าน อย่างเช่นผมเนี่ยขอไปเที่ยวขึ้นไปแจมเวทีและลงมาและเรียกร้องว่าจะต้องมีค่าตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ยังค้างจ่ายอยู่นะครับก็เลยต้อง ต้องมาเจอเจรจาแล้วก็คุยตกลงกันซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางคุณหนุ่ยเนี่ยก็ เราก็ได้ตกลงกันแล้วในตัวเลขที่จะต้องคืนว่าจะคืนยังไงอะไรยังไงแล้วก็ในเรื่องของข่าวลือทุกอย่างที่เราได้ยินมาอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เรามีการบันทึกถ่ายคลิปแล้วทางคุณหนุ่ยก็ยินยอมที่จะให้เราโพสต์คลิปแล้วก็ส่งให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เราก็เคลียร์กันจบแล้ว
คนรวยรวมกัน
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดมันเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
เยอะยิบย่อยมากนะครับเราแต่เราก็มารวบรวมกันที่ขออนุญาตพูดนะหนุ่ยนะครับเราก็มาตกลงกันเป็นตัวเลขกลมๆเป็น เก้าแสน บาทที่ยังค้างอยู่มูลค่าที่ได้มาแล้วก็ประมาณ ล้านแปด
ล้านแปดเหลืออีก
กว่า
อันนี้
เก้าแสน
เหลือเก้าแสนครับ
ใช่
ครับ
อันนี้คือรวมศิลปินทุกคนเลย
อันนี้คือรวบรวมทุกอย่างที่เหลืออยู่อะ
ครับ
ใช่ใช่แต่ก็ยังไม่รวมในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เป็นค่ากินค่าอะไรนี่ยังไม่ได้คิดนะครับ
อันนี้
ครับ
ก็เป็นหลายเป็นแสนหลายแสนสมควร
ไม่ได้คิด
ครับมันก็ยังมี
ไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ
หมายความ
มี
คือ
ว่าค่าใช้
ยิบย่อย
รายละเอียด
จ่ายส่วนที่พวกพี่ๆออกกันเองนี่คือ
อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วที่ช่วยออกออกให้ด้วยอะไรเงี้ยครับคือทั้ง
ไม่ได้คืนเหรอคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะ
ทีมเลย
จริงๆแล้วอย่างนี้ครับว่าเราก็ คุยกันว่าเราก็อยากให้มันจบไม่ได้อยากให้เรื่องมันยืดเยื้อหรือว่าไปกันแบบไปกันไกลอะไรเงี้ยเราก็ตัดพวกประเด็นแบบยิบย่อยเราก็เอาออกไปอะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วพวกผมแคทไปเนี่ย
ตอนปลาย
ก็มีการช่วยออกค่าใช้จ่ายให้กับทางพี่อีพี่เอด้วยที่จริงๆแล้วพี่พี่เอเนี่ยเป็นคนที่รูดบัตรเป็นหลักนะครับ แต่ไอ้พวกยิบย่อยอะไรเงี้ยเราก็ตัดเป็นตัวเลขกลมที่ที่ เก้าแสน บาทครับคือจริงๆแล้วครับมันก็มีเรื่องของการที่จะต้องลงบันทึกประจำวันนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการแจ้งไว้ก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องของอายุความนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ตกลงกันแล้วนะครับทางหน่วยก็จะทยอยจ่ายคืน
ข้อหาอะไรบ้าง
ซึ่งถ้าจ่ายคืนเนี่ยเราก็คงไม่ดำเนินคดีอะไรต่อมันต้องแจ้งครับต้องแจ้งไว้ก่อน
ข้อหาอะไรบ้าง
การที่ต้องแจ้งเนี่ยมาเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาท
อ่า
นะครับหมิ่นประมาท แล้วก็ทีนี้เนี่ย หมิ่นประมาทเนี่ยมันจะมีอายุความเพราะฉะนั้นต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน
ค่ะ
เก้าแสน บาทที่ต้องทยอยจ่ายคืนเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ภายในสามเดือน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจำเป็นต้องแจ้งไว้ก่อน
ค่ะ
ยอมรับครับ แล้วก็ขอโทษ พี่ๆขอโทษพี่ๆศิลปินทุกคนครับ แล้วก็ ขอขอโทษแม่เอครับ ที่ช่วย support ผมทุกอย่าง แล้วก็ข่าวลือที่มันไป ทำให้พี่ๆเขาเสียหาย อันนี้ผมขอยอมรับไว้เองทั้งหมด และสิ่งที่ผิดพลาดทั้งหมด เพราะว่าสารตั้งต้นมันเริ่มมาจากผม แล้วก็พี่ๆเขาไปมีแต่ช่วยเหลือ และข่าวที่พี่อีทบอกว่าไปเบี้ยวคอนเสิร์ตไม่เป็นความจริงครับ พี่อีทขึ้นทุกคอนเสิร์ต แล้วก็พี่แคทพี่เตอร์ก็ขึ้นทุกคอนเสิร์ต และที่ข่าวที่บอกว่าพี่เตอร์ไปแจมหรือไปอะไรไม่เป็นความจริงครับ คือพี่เตอร์ก็อยู่ในทีมงานทั้งหมด แล้วมีแต่พวกพี่ๆช่วยเหลือทั้งหมด แม้กระทั่งพี่เจพี่สิทธิ์พี่นุ้ย ทุกคนพี่กบพี่ต้อมก็มาช่วย แล้วพี่กบพี่ต้อมก็จ่ายเงินฟักตังไปเองกันทั้งหมด เพื่อไปช่วยน้อง แล้วก็ไปช่วยทำ backstage ต่างๆ ให้งานมัน ไปได้ด้วยดีครับ อันนี้ผมขอกราบขอโทษโทษพี่ๆด้วยครับ
อันนี้คือรู้จักกันเป็นอย่างดีทำไมถึงกล้าทำเหรอคะ
ไหนๆแล้ว หนุ่ย
คือทำยังไงครับ
ทำไมถึงกล้าทำกับพี่เขาแบบนี้
คือผม ผมขอน้อมรับไว้เองทั้งหมดดีกว่าครับ ผมขอทุกอย่างที่มันผิดพลาดมันเกิดจากที่ตัวผมครับ
แล้วแล้วไอ้เก้าแสนสัญญาว่าจะจ่ายในกี่วัน
อันนี้คุยกับพี่เขาแล้วครับตกลงกับพี่ไว้แล้วครับ
ประมาณประมาณ
อันนี้เดี๋ยวขอไปดูก่อนครับ
อ๋อ
อันนี้เหตุผลที่เรา
เอ่อ พี่ว่าหนุ่ยไหนๆแล้วก็เอ่อ ขอโทษทางเจ้าภาพที่เมืองนอกด้วย
ครับ แล้วก็
ที่เกิดความวุ่นวายเข้าใจกันผิด
เจ้าภาพ เจ้าภาพทั้ง ห้า ประเทศ เอ่อ ที่เกิดความวุ่นวาย แล้วก็ สื่อสารในสิ่งต่างๆที่มันมีปัญหาทำให้พวกพี่ๆทุกข์ใจหรืออะไรแล้วแต่ ผมขอกราบน้อมรับไว้คนเดียวครับ
เมื่อกี้เห็นมีการอัดคลิปสารภาพข้างในด้วย อันนี้คือใช้เพื่อการอะไรอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับมันจะมีในเรื่องของแต่ละประเด็นที่มันเป็นข่าวลือมานะครับที่
คือ
ทางเราศิลปินเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราต้องแก้เพราะมันเสียชื่อเสียงก็เลยขออนุญาตทางคุณหนุ่ยว่าเราต้องถ่ายคลิปเพื่อแก้ข่าวเพื่อส่งให้เจ้าภาพดูด้วยมันจะมีการขอโทษเจ้าภาพด้วยมีการอธิบายรายละเอียดอะไรเงี้ยครับ ในพวกข่าวลือที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวจะเป็นไงก็ต้องรอติดตามนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการบวชแล้วก็จะลาสิกขาเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ต้องติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางเพจมาดามเม้าท์ด้วยนะคะกับรายการเมาส์ข่าวดังนี้มีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงค่ะทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจมาดามเม้าท์ TikTok หรือว่า YouTube หรือว่า X นั่นเองนะคะเจอพวกเราแน่นอนค่ะวันนี้รายการเมาส์ข่าวดังต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ